เรากำลังเดินทางนะครับ เพื่อไปรับสินค้านะฮะที่ส่งตรงมาจากอเมริกานะครับ นั่นก็คือรองเท้าเด็กกว่า ยี่สิบ คู่นะฮะ โดยวันนี้นะครับเราจะมา unbox รองเท้าเด็กนะครับ เรามา unbox ไปพร้อมๆกันนะฮะ และตอนนี้นะครับเราแกะเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เริ่มที่ชิ้นแรก คือชิ้นแรกต้องบอกก่อนว่าผมอยากได้มาสะสมโดยส่วนตัวนะ คู่นี้ จะเรียกเป็นคู่ก็ไม่ได้ ต้องเรียกว่ากล่องนี้นะครับผมสะสมนะฮะส่วนตัวเลยนี่คือกล่องปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับของ Converse นะฮะ เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ Made in ยู เอส เอ นะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้มันน่ารักมากมันเป็นสีแดงเลือดหมูแบบนี้นะ แล้วสภาพมันดีมากๆเลยนะครับ อันนี้กล่องอายุเกือบ หกสิบ ปีนะฮะ อยู่ในสภาพที่แน่นมากๆครับ ไปดูกันต่อไป แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นมีรองเท้าเด็กด้วยนะ แต่ว่าคู่นี้มีเจ้าของแล้ว นี่ Fastbreak สีส้มนะครับ เบอร์สำหรับ ท่านสุภาพสตรีนะฮะ ไซส์มินินะฮะ นี่นะฮะ สวยมากนะครับ เป็นสีส้มมือหนึ่งพร้อมกล่องนะฮะ นี่นะฮะ Fastbreak ปีเจ็ดสิบนะฮะ ใต้หลังจะเป็นแบบนี้นะ โอ้โห ดูดิ คมๆเลยนะครับ เราได้มานะฮะ แล้วคู่นี้มีลูกค้าสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ พร้อมกล่องตรงรุ่นสวยๆแบบนี้เลย อีกคู่หนึ่งนะครับ ยังไม่มีเจ้าของแต่คู่นี้เป็นของเด็กนะ คู่นี้เป็นของเด็กเลย นี่เป็นสีส้มเหมือนกันเราได้มาสองคู่นะครับ จากร้านวินเทจในอเมริกานะฮะ เป็นมือหนึ่งพร้อมกล่องตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ คู่นี้เบอร์สิบเอ็ดครึ่งของเด็กนะครับ ก็น่าจะประมาณ สิบแปด สิบเก้า เซนนะ นี่นะครับมารอสอยกันได้นะฮะ ต่อมามันไม่ใช่รองเท้าเด็ก แต่ว่ามันเป็นรองเท้าผู้ใหญ่ที่สวยมากๆเลยคู่หนึ่งนะฮะ คู่นี้คือลายสกอตนะฮะ เป็นสกอตสีม่วงนะฮะ อยู่ในสภาพดีเลยนะครับ คู่นี้เบอร์สิบนะฮะ นี่ฮะ สภาพดีเลยนี่นี่นี่ คือในกล่องนี้ครับ มันจะไม่ค่อยมีของอะไรนอกจากรองเท้าเด็กที่ผมสั่งมานะครับ มันเป็นความบังเอิญมากที่เราไปได้ชุดนี้มานะฮะ เพราะว่าเขาลงขายปุ๊บ เราขอต่อราคาเขาปั๊บ เราได้มาทั้งหมดเลยนะครับ ตอนแรกเขาลงขายแค่ไม่กี่คู่เท่านั้นเอง แต่เราเหมาเขาทั้งหมดเลยนะฮะ โอ้ คือไม่รู้จะเอาออกยังไงอ่ะ มันเยอะมากอ่ะ เราจะค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ แต่ว่าเกือบทั้งกล่องอ่ะ มันเป็นรองเท้าปี แปดสิบ และ เก้าสิบ นะครับ เป็นปี แปดสิบ และ เก้าสิบ สีขาวนะฮะ มือหนึ่งเกือบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะฮะ คู่แรกจะเป็น เบอร์สิบของเด็กนะครับ นี่ฮะ detail สวยงามนะครับ คู่นี้ เป็น Chuck Taylor ของเด็กนะ ซึ่งปกติของเด็กอาจจะเจอยากกว่าของผู้ใหญ่เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าเราได้มา ยี่สิบ คู่ และเป็นสภาพมือหนึ่งหมดเลยนะครับ ที่ผมชอบ ที่ยอมเหมามานะครับ ต้องบอกว่านอกจากมันจะมีแต่สีขาวแล้ว ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันมีรองเท้าปี แปดสิบ มาให้ผมด้วยนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งในรองเท้าเด็กอ่ะเราจะเจอยากมากๆเลยนะ ตัวไส้ตะเกียงแบบนี้นะครับ ไส้ตะเกียงแบบนี้ปี แปดสิบ แน่นอนนะฮะ นี่นะฮะ โอ้โห สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ใหม่มากๆเลยนะฮะ มือหนึ่งครับ ผ่านไปสองคู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะขอหยิบดูแบบรวดเร็วนะฮะ นี่ก็ได้มาอีกคู่นะครับ นี่ไส้ตะเกียงแน่นๆนะฮะ นี่ครับ นี่ก็ปี แปดสิบ นะฮะ คือเราต้องยอมรับเลยว่าตอนที่เราซื้ออ่ะเราก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรเชื่อไม่สนิทใจนะครับ เพราะว่าคนขายเขาบอกเป็นมือหนึ่งหมดเลย ยี่สิบ คู่ ซึ่งเราก็กลัวว่าแบบเขาจะหมกของมานะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะมีความผิดพลาดไหมนะครับ ในล็อตนี้นะฮะ เราก็จะพยายามเช็คแบบไวๆเลยนะฮะ นี่ครับ แต่ว่ามันค่อนข้างคะเบอร์กันอยู่นะ เมื่อกี้เบอร์สิบใช่ไหม อันนี้เบอร์สิบเอ็ด มือหนึ่ง เหมือนกัน นี่ สวยๆเลย ป้ายหลังเต็มๆ พื้นไม่ผ่านการใช้งาน ไปละสาม มีไม่จับคู่มาด้วย สี่ครับ เบอร์สิบ สี่ อ่ะ เมื่อกี้กลัวว่าในกล้องจะเห็นไม่ชัดนะ นี่เราให้ดูชัดๆว่าตัวนี้ detail เป็นแบบนี้นะ ปี เก้าสิบ ของเด็กนะ อันนี้อาจจะเป็นเด็กโตนิดนึงนะครับ ประมาณเท้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เซนนะครับ นี่นะฮะ มือหนึ่งเลย และยางดีทุกคู่แน่นอนนะฮะ ที่เขาบอกมา ว้าว อันนี้ก็สวย คือมองเผินๆนะอาจจะมองว่าเป็นสีขาวนะฮะ แต่นี่มันเป็นสีครีมนะฮะ นี่ก็ได้มาเบอร์หนึ่ง มือหนึ่ง นี่ก็ได้มามือหนึ่ง เบอร์สิบเอ็ดครึ่งนะครับ โอ้โห ว้าว ได้ไส้ตะเกียงมาสามคู่แล้วนะครับ โอ้ แค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้ว เดี๋ยวขอรื้อดูอีก ไส้ตะเกียง คู่ที่สี่จะมีไหม คู่ที่ อ้าว ไส้ตะเกียงคู่ที่สี่ฮะ ตอนเขาขายเขาไม่ได้บอกผมนะว่าเขามีปี แปดสิบ ด้วย เขาบอกแค่ว่ารองเท้าทั้งหมดเป็นปี เก้าสิบ นะครับ ซึ่งพ่อค้าเขาน่าจะไม่รู้เรื่องข้อมูลตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ได้อีกแล้วนะฮะ และมันมีแกะดำโผล่มาด้วยนะครับ ก็คือเป็นเบอร์หนึ่งของเด็กนะ เนี่ยเป็นสีดำนะครับ แบบไม่หุ้มข้อนะฮะ นี่ก็หายากมากๆเลย คือในตลาดบ้านเราอะครับ รองเท้าเด็กจะเป็นอะไรที่หายากแล้วสภาพดีๆอะมีน้อยมากนะครับ แต่ครั้งนี้เราถือว่าได้นำนำเข้ามานะครับ เพื่อมาขายในไทยเยอะเลย คู่นี้เบอร์สิบเอ็ดครึ่งนะฮะ นี่ครับ โอ้ ตายแล้วพระเจ้า เหมือนเราจะโดนหมกมาหนึ่งคู่นะ คู่เนี้ยคุณเห็นใช่ไหมว่ามันเป็นไส้ตะเกียง แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่งานอเมริกานะครับ คู่นี้มันเป็นงานเกาหลีเก่าปี แปดสิบ นะครับ ซึ่งดูยังไงอันดับแรกนะครับ ถ้าดูง่ายที่สุดเลยนะ ให้ดู soft soft ข้างในเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูมันจะเขียนว่า made in เกาหลีนะครับ และป้ายหลังของมันนะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะไม่เขียนคำว่า made in ยู เอส เอ เหมือนพวกปี เก้าสิบ ทั่วไปนะนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะขึ้นว่า made in ยู เอส เอ ตรงบรรทัดสุดท้าย แต่อันเนี้ยพอเป็นงานเกาหลีปุ๊บดูดิไส้ตะเกียงเหมือนกันเลยอะไรเหมือนกันเลย แต่คู่นี้เป็นงานเกาหลีนะ และในกล่องนี้นะครับ มันมี rare item แห่งปีนะฮะของคนไทยอยู่คู่หนึ่งนะครับ คือต้องบอกว่าเปิดแบบ real ๆเลยนะฮะ คู่นี้ครับสกอตสีชมพูนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสกอตที่หายากมากๆเลย ไม่ว่าสกอตจะเป็นสีอะไรนะครับ ในไทย คนไทยจะนิยมมากๆเลยครับ แล้วก็ราคาสูงมากๆ คู่นี้เจ้าของซื้อผมไปนะครับ คู่นี้เบอร์หกในราคา สามหมื่น บาทนะครับ สภาพดีมากๆเลยครับ ดูป้ายหลังดูป้ายหลัง โอ้โห เป็นไง เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมชอบมากๆนะ เพราะว่าการที่จะได้รองเท้ามือหนึ่ง แล้วเป็นของเด็กทั้งหมด ยี่สิบ คู่ แล้วอยู่ในสภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ มันค่อนข้างไม่ค่อยเจอนะครับ และหลังจากนี้ผมจะให้ดูรองเท้าที่ผมพกมาด้วยนะ มันเป็นรองเท้าที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ เป็นของสะสมของผมเลยนะ ซึ่งมันไม่ค่อยมีให้เห็นในไทยนะ อย่างคู่นี้ คู่นี้เป็นปี หกสิบ นะครับ เป็น Converse นะ ซึ่งรูปร่างหน้าตาผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีคนคุ้นมันแน่ๆ ดูแล้วดูป้ายหลัง ป้ายหลังเป็นแบบนี้นะครับ ตัวรองเท้านะฮะ จะเป็นแบบนี้ นี่โหสวยไหม สวยแบบแปลกนะครับ เพราะโมเดลนี้ค่อนข้างแปลกเลย แล้วพื้นในเป็นแบบนี้ครับ นี่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ พื้นยางเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นของเด็กที่เร็วๆนี้ผมจะเอาออกมาขายที่หน้าร้านนะครับ จะเลิกสะสมแล้วของเด็ก อันเนี้ยจะยิ่งไม่เคยเห็นกันเลยแหละครับ เพราะว่ามันเป็นของยี่ห้อเคสนะฮะ เป็นของเคสประมาณปี หกสิบ เจ็ดสิบ นะ เป็นรองเท้าที่เขาเอาแบบโมเดลของรถยนต์อะหรือว่ารถแข่งในสนามนะครับ มาทำเป็นรองเท้านะ ซึ่งหน้าตามันก็จะแปลกๆหน่อยเห็นไหม แต่คือความดิบของมันคือยางเห็นไหม ยางของมันจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดตัวผ้าสีเหลือง soft ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่พื้นก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีคนนิยม แล้วผมก็เก็บสะสมเพราะว่าผมไม่ค่อยเจอนะ ต่อให้ในตลาดต่างประเทศก็ไม่ค่อยมีคนขายนะครับ แบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งความชอบมากๆเลยนะฮะก็คือคู่นี้ครับ เป็นโปรเคสนะฮะอ้าวขออภัยครับ เป็นเคสนะฮะปี เจ็ดสิบ หกสิบ นะครับ เป็นลายแบบเห็นไหมเหมือนธงอะธงลายตารางนะครับ แล้วก็มีความเป็นรถลงมาที่ตัวรองเท้านะครับ คู่นี้ยางดำหลอมนะฮะ หลอมติดกับผ้าใบอย่างนี้นะฮะ คือมันเป็นอะไรที่ดิบมากอะงานดิบๆในของเด็กมันจะไม่ค่อยมีนะฮะ แต่ว่าตัวเคสตัวเนี้ยมันแบบโอ้โหมันเถื่อนอะถ้ามันเป็นรองเท้าผู้ใหญ่คือผมไม่มีทางขายแน่นอนนะครับ เพราะว่ามัน rare มากๆเลย จบไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ วันนี้เรามาอวดของเรานะฮะที่เป็นรองเท้าเด็กนะครับ เดี๋ยวรอมาเจอกันหน้าเพจนะครับ ว่าเราจะขายตอนไหนนะครับ ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ถ้าเรามีของดีๆ เราจะมา unbox ให้ดูอีกนะครับ ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ สนับสนุนเราด้วยนะครับ ขอคนละวิวนะฮะ ไปแล้วครับ